คลายความสงสัย ปราณปรียา สู่ลลิษา ศิลปินดังระดับโลก สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องสาวลิซ่าลลิษามโนบาลสาวน้อยคนไทย หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ในที่สุดค่ะสาวลิซ่าก็ได้เปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเธอนะคะ ที่มีชื่อว่าลลิษาสู่สายตาชาวโลกค่ะ เพลง title ของเธอก็คือเพลงลลิษาและเพลง Money ค่ะ รวมเป็น สอง เพลง รวมเวอร์ชันบรรเลงของแต่ละเพลงนะคะ ซิงเกิลจะมีทั้งหมดสี่ track แทดดี้ค่ะโปรดิวเซอร์หลักของ Black Label ของ วาย จี ลิซ่านะคะแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและพลังนะคะของเธอด้วยการไลฟ์ฮิปฮอปสุดเท่ดุดันค่ะมีหลายสไตล์ใน เอ็ม วี นี้นะคะได้นำเสนอความเป็นไทยออกมาได้อย่างน่าภูมิใจ และล่าสุดนะคะ เอ็ม วี เพลงลลิษาก็ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวนะคะใน สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วยกัน ในส่วนของเรื่องนี้ค่ะหลายๆคนคงจะสงสัยว่าสาวลิซ่านะคะเปลี่ยนชื่อทำไมและเพราะอะไรตามที่เราคนไทยนะคะเชื่อกันอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนชื่อก็คือทำให้เรามีความรู้สึกสบายใจ ชื่อดีนะคะชื่อมงคลสายมูเตลูค่ะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตามที่เรา search ใน Google นะคะว่าชื่อมงคลค่ะพร้อมกับความหมายเรียกได้ว่ามีมากมายหลายเว็บค่ะเพราะชื่อดีมีความหมายนะคะเป็นมงคลแก่เราซึ่งประเทศไทยของเรานะคะต่างก็เชื่ออย่างนั้น ปราณปรียาสู่ลลิษาป๊อกแป๊กสู่ลิซ่าเป็นศิลปินดังนะคะมีคนรู้จักไปทั่วโลกล่าสุดเลยนะคะที่สาวลิซ่าให้การสัมภาษณ์กับทาง Billboard ค่ะกับ solo debut ครั้งแรกเธอนะคะได้สัมภาษณ์ในเรื่องราวต่างๆมากมายลิซ่าได้พูดว่าในที่สุดโอกาสฉันก็มาถึงที่จะบอกให้โลกได้รู้ว่านี่คือตัวตนของฉันมีเสียงดนตรีไทยผสมผสานอยู่ด้วยแต่มีบางส่วนในภาษาเกาหลีที่ฉันพูดว่าฉันมาเกาหลีจากประเทศไทยตามบทสัมภาษณ์ได้ถามประมาณว่าในเรื่องราวชื่อของคุณคุณเคยเปลี่ยนชื่อตอนเด็กหลังจากที่ไปดูดวงมาและได้เปลี่ยนชื่อคุณแม่ของลิซ่าได้พาลิซ่าไปออดิชั่นที่ วาย จี ประเทศเกาหลีใต้และได้กลับมารอผลที่ประเทศไทยและทางค่าย วาย จี ก็ยังไม่ติดต่อข้อความมาสักทีทางเราก็อยากเป็นเด็กฝึกมากๆแต่ทาง วาย จี ก็ยังไม่ติดต่อมาสักทีค่ะและแล้วจนคุณแม่พาไปหาหมอดูแล้วหมอดูได้ทักว่าคุณต้องเปลี่ยนชื่อและลิซ่าค่ะก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นลลิษามาจนถึงทุกวันนี้ในส่วนของชื่อเล่นก็คือป๊อกแป๊กสู่ลลิสสู่ลิซ่ามาจนถึงปัจจุบันนี้หลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนชื่อมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ทางค่าย วาย จี ก็ได้ติดต่อเธอมานั่นเองค่ะกับความเชื่อในวัฒนธรรมไทยนะคะก็คือการเปลี่ยนชื่อถือว่าเป็นความโชคดีชื่อมงคลและปัจจุบันนี้นะคะสาวลิซ่าแห่ง BLACKPINK สู่ศิลปินชื่อดังระดับโลกนะคะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเธอนะคะได้รับเป็น brand ambassador พรีเซนเตอร์หลายแบรนด์ดังค่ะขึ้นปกนิตยสารหลายแบรนด์ดังแบบนับไม่ถ้วนทั้งร้องเต้นแรปแฟชั่น entertain ค่ะต้องยอมเธอคนนี้จริงๆสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาลคนนี้
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ